สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็มีเรื่องดีๆมาฝากทุกท่านผู้ชมวันนี้ค่ะ 11 ประโยชน์ของวาสลีนนะคะ ที่คุณยังไม่เคยรู้นะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ก็ตอนนี้มาดูกันเลยค่ะ แล้วก็สำหรับท่านที่ผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ แล้วตอนนี้เราไปดูกันเลยค่ะ 11 ประโยชน์ของวาสลีนนะคะ ใครที่ใช้บ่อยๆนะคะ หรือก็มีติดตัวต้องรู้ว่าประโยชน์ของวาสลีนมันจะเยอะมากขนาดไหนนะคะ เพราะว่าเราก็ใช้วาสลีนอยู่นะคะ ว่าแล้วตอนนี้เราถึงจะรู้ว่ามันจะมีประโยชน์เยอะขนาดนี้ค่ะ ตอนนี้เราพาทุกคนไปดูนะคะ ประโยชน์มันเยอะขนาดไหนค่ะ เราไปดูกันเลยตอนนี้เลยนะคะ หากผมของคุณเสียนะคะ หรือก็ผมแห้งก็เอาวาสลีนมาบำรุงปลายผมได้เลย หรือก็จะชโลมเบาๆให้ทั่วผม เพื่อลดการแห้งฟูแบบทันใจได้เลยค่ะ เหมาะกับเวลาจะต้องออกงานนะคะ 2ก็ทำให้มีความโดดเด่น เวลาจะแต่งหน้าโดยก่อนจะแต่งหน้านะคะ เราทาวาสลีนก่อน จะทำให้เครื่องสำอางติดทนนานนะคะ เช่น อยากให้แก้มติดนาน ก็เอาวาสลีนมานะคะ ทาบนแก้มก่อนแล้วก็จะช่วยได้เยอะค่ะ 3นะคะ เวลาจะถอดขนตานะคะ อยากให้มันง่ายนะคะ คุณก็เอาวาสลีนไปทาบริเวณรอบขนตาก่อนนะคะ แล้วก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยมาดึงขนตาออกค่ะ 4นะคะ ช่วยล้างลบเครื่องสำอางได้ดีนะคะ โดยเฉพาะกับคนที่แต่งหน้าบ่อยๆนะคะ ให้ใช้วาสลีนมาเช็ดออกก่อน โดยใช้สำลีมาชุบแล้วก็เช็ดเลย เพียงเท่านี้ก็เครื่องสำอางก็หลุดไปง่ายได้เลย 5 จัดการผิวแห้งด้วยการใช้วาสลีนมาทาบริเวณข้อศอกเขาต่างๆนะคะ จะทำให้ผิวเนียนนุ่มยิ่งขึ้นนะคะ 6 ก่อนที่เราจะพรมน้ำหอมตรงไหนนะคะ ให้ทาวาสลีนก่อน จากนั้นเคยทาน้ำหอมจะช่วยทำให้น้ำหอมติดทนนานมากขึ้น 7 นะคะ เสื้อผ้าที่มีคราบเปื้อนวาสลีนนะคะ จะช่วยลบได้การเอาไปทาลงไปที่มีคราบ จากนั้น หาแปรงสีฟันนะคะ มาขัดเบาๆนะคะ คราบจะหลุดออกเองค่ะ 8นะคะ เวลาแต่งหน้านะคะ เราให้เอาวาสลีนมาทาได้นะคะ จะทำให้ผิวของเราเงางามนะคะ แต่งหน้าสวยไม่ต้องกลัวผิวแห้ง แล้วก็แม้จะแต่งหน้าบ่อยๆก็ตามค่ะ 9นะคะ เครื่องหนังที่หม่นหมองเอาวาสลีนมาขัดได้เลยนะคะ จะทำให้เครื่องหนังเงาวับเลยนะคะ วิธีนี้จะทำให้เราประหยัดงบได้เยอะเลยค่ะ 10นะคะ ใช้เช็ดทำความสะอาดรอบๆดวงตาได้แม้ว่าคนเป็นคนแพ้ง่ายนะคะ 11นะคะ ใครที่ต้องการคนเขียนคิ้วไม่ค่อยเก่งนะคะ ให้จัดคิ้วเอาได้โดยเอาวาสลีนมานะคะ ทาลงไปก่อนแล้วก็จะทำให้โคนคิ้วจัดระบบง่ายค่ะ หลังจากที่คุณรู้ 11 ประโยชน์ของวาสลีนแล้วนะคะ คุณก็อย่าลืมแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนที่เพื่อนรักแล้วห่วงใยด้วยนะคะ แล้วก็คุณก็เอามาใช้เองก็ได้ค่ะ เราขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพดีแข็งแรง สุขกายสุขใจพองใจนะคะ แล้วก็เปิดบ้านทุกวันนะคะ ตลอดไปค่ะ อยากเพียงเห็นทุกท่านนะคะ มีสุขภาพกายแล้วก็ใจแข็งแรงจึงเกิดสุขค่ะ ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องของเรามาตลอดนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ